ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ข่าวสารอุตสาหกรรมและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ หากคุณเป็นคนรักรถอย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ วันนี้เราจะพาคุณไปชม Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ความคุ้มค่าและความประหยัดน้ำมันแต่โตโยต้าไม่ได้หยุดพัฒนาเพียงเท่านั้นพวกเขาได้อัปเกรดโคโรล่าด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่ดีขึ้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ดีที่สุดในตลาด สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับโคโรล่าปี สองพันยี่สิบห้า คือรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและดุดันขึ้นโตโยต้าได้ออกแบบกระจังหน้าใหม่ให้มีความเฉียบคมมากขึ้น ในขณะที่ไฟหน้าเลดก็ถูกออกแบบให้บางลงและดูสปอร์ตมากขึ้น รูปทรงที่ออกแบบให้มีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดน้ำมัน แต่ยังทำให้รถดูหรูหราทันสมัยมากขึ้นอีกด้วยโคโรล่ารุ่นใหม่ยังมาพร้อมกับตัวเลือกสีใหม่และดีไซน์ล้อที่หลากหลาย และหากคุณต้องการความสปอร์ตมากขึ้น รุ่น เอส อี และ เอ็กซ์ เอส อี จะมาพร้อมกับกันชนดีไซน์พิเศษและล้ออัลลอยเฉพาะรุ่น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นโตโยต้าได้อัปเกรดวัสดุภายในให้มีคุณภาพดีขึ้น พร้อมทั้งปรับดีไซน์ให้เข้ากับผู้ขับขี่มากขึ้น แผงคอนโซลดูเรียบง่ายและทันสมัย โดยมีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วเป็นศูนย์กลางของระบบ Infotainment เวอร์ชันล่าสุดของ Toyota รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นมาตรฐานทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบาย เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และมีตัวเลือกเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนเพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้โตโยต้ายังปรับปรุงระบบกันเสียงทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดียิ่งขึ้น ด้านพื้นที่ใช้สอยโคโรล่ายังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง ทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายมากขึ้น ขณะที่พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขนของช้อปปิ้งหรือกระเป๋าเดินทาง ขุมพลังของโคโรล่าปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีให้เลือก สอง แบบรุ่นมาตรฐานมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่ที่ราบรื่นและตอบสนองดีเยี่ยม แต่ถ้าคุณต้องการความประหยัดน้ำมันสูงสุด รุ่นไฮบริดเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าสิบ ไมล์ต่อแกลลอน ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ถือเป็นหนึ่งในรถซีดานที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในตลาดนอกจากนี้โตโยต้ายังปรับปรุงระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยให้มีการขับขี่ที่นุ่มนวลและควบคุมได้ดียิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ มาให้เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นประกอบไปด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินและระบบตรวจจับคนเดินถนนที่ได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำขึ้นโตโยต้ายังเพิ่มระบบตรวจจับจุดบอดที่ครอบคลุมมากขึ้น และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น ในด้านเทคโนโลยีโตโยต้าได้ก้าวล้ำไปอีกขั้นโคโรล่าปี สองพันยี่สิบห้า รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air ทำให้ระบบ Infotainment และระบบความปลอดภัยสามารถอัปเดตได้โดยไม่ต้องนำรถเข้าศูนย์บริการ ระบบนำทางในตัวได้รับการอัปเกรดให้สามารถแสดงข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์และระบบสั่งงานด้วยเสียงได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบคุณภาพเสียงระดับพรีเมียมโตโยต้าได้ร่วมมือกับ เจ บี แอล เพื่อพัฒนาระบบเครื่องเสียงระดับ High-End ในรุ่นท็อป ช่วยให้การเดินทางของคุณสนุกและเพลิดเพลินมากขึ้น หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้โคโรล่ายังคงเป็นรถยอดนิยมก็คือความคุ้มค่าโตโยต้าได้รวมเอานวัตกรรมเทคโนโลยีและดีไซน์ใหม่ๆเข้าไว้ด้วยกันในขณะที่ยังคงรักษาระดับราคาที่แข่งขันได้ทำให้โคโรล่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่ไว้ใจได้ ประหยัดน้ำมันและมีเทคโนโลยีทันสมัย แล้วคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับโคโรล่าปี สองพันยี่สิบห้า ดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีอัปเกรดและความประหยัดน้ำมันของมันทำให้คุณสนใจหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจาก Drive Culture ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป